สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูธุรกิจการขายหญ้านะครับผมโอ้โหเจ้าเดียวนะครับผมนี่ สามสี่ห้ารถนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของหน่อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ชื่ออภิสิทธิ์พิราชรำครับผม
พิกัดฟาร์มสักหน่อยครับ
ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
รบกวนฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ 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 หก หนึ่งครับผม
เลี้ยงวัวกี่ตัวครับเนี่ย
สิบเอ็ดตัวครับ
เลี้ยงวัวสิบเอ็ดตัว
ครับ
ปลูกหญ้าไนท์
ลูกหญ้าไนท์
หญ้าไรด้วยครับ
หญ้าแพงโกล่าครับ
แพงโกล่าหญ้าไนท์นี่ปลูกไว้กี่ไร่ครับ
ประมาณ สองไร่
ปลูกไว้นานนะครับหญ้าไนท์
สองเกือบสองปีแล้ว
ผมอยากให้ดูมากเลยนะครับผม หนาตับเลยครับผมนี่เพิ่งตัดไปนะครับผมนี่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้อายุประมาณกี่วันครับหญ้า
ประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือน
ครับ
ในเจ้าที่มาซื้อนี่มาจากไหนครับ
มาจากบุรีรัมย์
อันนี้คือเขาเหมาหมดเลย
เหมาหมดเลยอันนี้ขายเป็นเป็นแปลงแปลงละสองพันนะ
ขายเป็นแปลงเลยแปลงละสองพัน
ครับ
เห็นบอกว่าอะไรขายถูกกว่าชาวบ้านเขาด้วย
ครับ ขายเป็นเป็นงานงานละห้าร้อย
อ๋อขายเป็นงาน
เออ
งานละห้าร้อย
ครับถ้าเหมาก็แปลงหนึ่งก็ สองพัน
อายุหญ้ากี่วันถึงได้ตัดครับ
ก็ประมาณยี่สิบยี่สิบถึง หนึ่งเดือนก็ตัดได้แล้ว
ปลูกหญ้าแบบนี้ต้องมีระบบน้ำที่ดีไหม
ต้องมีที่ดีดีถึงจะถึงจะปลูกง่าย
ดีถึงจะปลูกง่าย
ครับ
เท่าที่ปลูกมานี่ประสบปัญหาเรื่องอะไรบ้างสำหรับหญ้าตัวนี้เลย
มันไม่มีไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นแต่มันแล้งอ่ะมีน้ำมาเขาก็ขึ้นเหมือนเดิม
กรณีอย่างเช่นเราเพิ่งตัดไปแล้วน้ำมาท่วมเลย
ท่วม ก็ถ้านานก็ตาย
ผมให้ดูนะครับผมนี่ผมโอ้โห หนามากครับ นี่ หนาจริงๆครับผม อันนี้คือตัดแค่ร่องเดียวนะครับผม นี่นี่ผมให้ดูฝั่งนี้ สนใจหญ้าก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับผม นี่ ประมาณห้าหกสิบเซนได้มั้งครับนี่ ยาวมากเลย น่าจะเป็นเม็ดเลยมั้งเนาะ น่าจะถึงเม็ดแหละครับผม <laughs> ยาวมากเลย เดี๋ยวไปถามคนซื้อหญ้าสักหน่อย ดีครับผมนี่นี่นี่ เต็มบึ๊บเลยครับผม เดี๋ยวมาถามดูนะครับผมว่าเขาเอาไปขายหรือเอาไปอะไรครับ เอาไปปลูกหรือว่าเอาไปให้วัวกินครับผม
เอาไปให้วัว
สวัสดีครับป๋า <laughs> ป๋าแกเขินกล้อง
คุย
สวัสดีครับผม
ครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
บุรีรัมย์
จากบุรีรัมย์อยู่บ้านอะไรครับเนี่ย
โอ้สายลำดวน
อันนี้คือมาด้วยกันทั้งหมดเลย
ครับโอ้ต่างคนต่างน้ำมันมา
ครับผมเต็มรถนี่ประมาณเท่าไหร่
ไหน ปกติเขาขายเป็นล็อก
ครับขายเป็นล็อก
ล็อกละห้าร้อย
ล็อกละห้าร้อยเต็มรถนี้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองล็อก
พันหนึ่ง
ครับ
อันนี้เอาไปให้วัวกินหรือเอาไปปลูกครับ
ให้วัว
โอ้โห มาจากบุรีรัมย์ มาหาหญ้าเอาไปให้วัวกิน เลี้ยงวัวไว้กี่ตัวครับเนี่ย
สามสิบกว่าตัว
ปกตินี่มาเอาที่นี่ประจำไหม
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ไหมโอ้ทุ่มเทมากครับ <laughs> สุดยอดเลย ทีมงานนี้นะครับผมอันนี้คือไม่ได้เอาไปปลูกนะครับผม มาซื้อหญ้าไปให้วัวกินนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู สี่คันรถเต็มปุ๊บเลย นี่กำลังเอาขึ้นอีกนะครับผม รวมตัวกันมาเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
ครับครับมากับเขา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสายเป
นี่
ไอ้เอฟเบกมาไม่ได้
ที่บ้านมีวัวกี่ตัวครับเนี่ย
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
ครับ
รถคันไหนของป๋าครับเนี่ย
คันแรกนู่นครับ
อ๋อรถคันแรกเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับ
ยี่สิบกว่าตัว
ครับ
หญ้ารถคันหนึ่งนี่
ครับ
พอไหม
พอครับวันหนึ่ง
ได้แค่วันเดียว
ครับ
แล้วอีกวันต้องมาอีกไหมเนี่ย
วันเดียวเท่านั้น
มาพรุ่งนี้หยุดก่อนให้กินอย่างอื่นก่อน
วันเว้นวัน
วันเว้นวันครับ
อืม
เดียว
เอาผมถามตรงๆเลยช่วงนี้ราคาวัวตกคุ้มไหมกับการเลี้ยงแบบนี้
ไม่คุ้ม
ไอ้เรื่องคุ้มไม่คุ้มหรอก
แต่ว่ายังไงก็ต้องเลี้ยง
ต้องเลี้ยงครับ
ครับผม
ต้องมีอยู่แล้ว
เป็นอาชีพของเราครับ
มันเป็นอาชีพของเราเนาะโอ้โหนี่อยากให้คำแนะนำสำหรับคนที่เลี้ยงวัวมือใหม่ๆนะครับผมแล้วเจอปัญหาราคาวัวตกแล้วก็
ครับ
ที่เจอประสบปัญหาเรื่องหญ้าเรื่องอาหารแบบนี้ด้วย
ครับต้องสู้ครับ
ต้องสู้ใช่ไหม
ครับต้องสู้อย่างเดียว
<laughs>
ต้องเอาใจอย่างเดียว
ต้องเอาใจอย่างเดียว
ครับ
ปีก่อนๆได้ขายวัวมาช่วงราคาแพงๆอ่ะ
ได้ได้อยู่
ได้ขายอยู่เนาะ
ครับ
เป็นไงครับราคาวัวช่วงนี้
ช่วงนี้แย่มากๆแล้วครับ
แย่มากๆเลย
ครับมาเป็นพี่น้องกันหมดครับ
เป็นญาติกันทั้งหมด
ครับ
โอ้ มาตั้งแต่กันกี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ
ครับ ห่อข้าวห่ออะไรมากิน
ครับกินขนมเอา
<laughs> กินขนมเอา
<laughs> ครับ
<laughs> โอ้
เอเปียครับ
ที่บ้านปลูกเนเปีย
ครับ
ปลูกไว้เยอะไหมครับ
ก็ประมาณไร่กว่าๆนี่ครับ
แต่ก็ไม่พอ
ไม่พอครับ
โอ้โห วัวยี่สิบกว่าตัวเนาะ
ครับ
ป่ะป่ะพาเดินไปทางนู้นก็ได้ เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะครับผม <laughs> นี่ เจอกันด้วยบังเอิญนะครับผมพอดีผมขี่รถผ่านมานะครับ เห็นขนหญ้าเยอะเลยครับผมนี่เจ้าของนะครับผมเนี่ย <laughs> เห็นบอกว่าอะไรวัวที่บ้านกินเป็นไงครับ
โอ้มัน
มันเบื่อใช่ไหม
มันไม่ มันเบื่อ
นี่ปกติวัวไม่น่าจะเบื่อหญ้านะ
มันแต่มันชอบกินในหญ้าธรรมชาติมากกว่า
ชอบกินหญ้าธรรมชาติอันนี้คือเจ้าของคุยตรงๆเลยนะครับผมอ่า
ครับ ครับ
คิดว่าเพราะอะไรครับ
ไม่รู้เลย
ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวพันธุ์อะไรอยู่ครับตัวนี้
ก็มีทั้งเล่มีทั้งไอ้วัวบ้านธรรมดา
วัวบ้านเราธรรมดา
ครับ
โอ้หญ้าไนท์เขาไม่ค่อยชอบกิน
เขากินอยู่ถ้ามันประมาณยี่สิบวันอ่ะ
อ๋ออยู่ที่อายุหญ้า
ประมาณยี่สิบวัน อายุหญ้าประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
หรือประมาณ ยี่สิบสามสิบวันอย่างนี้เดือนหนึ่งอะไร
ครับผม
ครับมันกินอยู่
อืม
แต่ถ้ามันเลยไปแล้วมันจะไม่ค่อยกิน
ครับผม
แต่ว่าแต่เป็นถ้าวัวคนอื่นเขากินอย่างเงี้ย
แรกๆนี่เราตั้งใจปลูก
ให้วัวกิน
เพื่อขายหญ้าไหม
ให้วัวกิน
ตั้งใจแค่ปลูกว่าให้วัวกิน
ครับแต่พอมันไปแล้วมันมันเยอะ
มันเยอะเกิน
เยอะเกิน
โอ้แล้วก็ได้ขายเลย
แล้ววัวไม่กินวัวไม่กิน
ครับผม
ก็เลยขาย
<laughs> คอกวัวจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมฝั่งนู้นนะครับผมอ่า มีที่ปล่อยด้วย
มี
ครับผมนี่ แต่ละคันครับผมอัดแน่นกันเลยครับผม เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นก่อน <laughs> นี่นี่ นี่ครับผม กำลังขึ้นหญ้ากันอยู่เลยครับผมคันสุดท้าย อ่า มาจากบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ โอ้
เด็กเมืองเป๊ะ
เด็กเมืองแปะ <laughs> นี่ มาเป็นทีมงานเลยครับผม มาซื้อยากันเองนี่แหละครับผมแน่นอนจริง โอ้โห ร้อนไหมป๋า
ยอดแล้ว
<laughs> สุดยอดแล้ว <laughs> นี่ครับผม วันเดียวก็หมดแล้วนะครับผมนี่ โอ้ เก่งมากเลย
ต้องอะไร
FTN ฟาร์ม
ทำเกี่ยวกับพวกรถเกี่ยว
ไม่ได้ทำเกี่ยวพวกรถเกี่ยวเลย มีวัวคนละยี่สิบกว่าตัวอัพเลย ทุกคน
สิบกว่าสิบขึ้นน่ะ
อ๋อ มีแต่สิบขึ้นใช่ไหม
ครับ
โอ้
ขึ้น
ก็ก็มีอยู่แพงโกล่าแต่ว่ามันไม่ค่อยสู้น้ำ
ไม่ค่อยสู้น้ำนะครับผม
ครับ
อ่า
ต้องปลูกที่โคก
ต้องปลูกที่โคกใช่ไหม
ครับ
แล้วเห็นเขาโฆษณาว่าอะไร หญ้าเพงโกล่านี่ทนน้ำทนอะไรดี
ไม่ทนเลยไม่ทนไม่ทน
ไม่ทนเลยใช่ไหมนี่คุยตรงๆนะครับผม
ครับครับ
อ่าสำหรับถ้าปลูกตามนาเนี่ยเสร็จแน่นอนเลย
เสร็จ
ถ้าเป็นนาลุ่มด้วยยิ่งเสร็จเลย
เสร็จเลย เป็นนาโคกเองได้
<laughs> ครับผมโอเค
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ